แล้วปราสาทหินพันยอดที่มันโดดเด่นคือเรื่องอะไรเหรอครับพี่เรื่องความสวยงามหรือว่าเรื่องแบบระดับโลกเขาใหญ่ที่สุดในประเทศหนึ่งในสิบอะไรอย่างนี้ป่ะครับพี่
อ่าปราสาทหินพันยอดมันจะโดดเด่นในเรื่องของ ของการเป็นจุด unseen ของจังหวัดสตูลจุดหนึ่งครับซึ่ง
อ๋อ
เมื่อเมื่อนักท่องเที่ยวนั่งเรือจากฝั่งไปประมาณสักแป๊บหนึ่งก็จะเจอ อ่า ปราสาทซึ่งปราสาทนี้สามารถพายเรือคายักเข้าไปได้เท่านั้น ซึ่งจะอยู่แต่ละวันว่าน้ำขึ้นน้ำลงช่วงเวลาไหนครับ
อ๋อครับผมแล้วเขาจะมีคนพายไปให้ไหมคะหรือเราต้องไปกันเองฮะ
อ่า มีถ้าเราต้องการ staff ก็จะมีคนพายให้ครับแต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวอยากพายเข้าไปเองก็สามารถพายได้เหมือนกันครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็จากจากจุดนั้นก็จะมี อ่าไป ซึ่งเรียกว่าเป็นฟอสซิลที่อยู่บน ภูเขานะครับ เขาเรียกว่าเป็น อุโมงค์รูปหัว เป็น คล้ายๆช่องเป็นรูปหัวใจอะครับหัวใจมรกตนะครับ
อ๋อ ครับผม อ่าอันนี้ชุมชนท่องเที่ยวชื่อชุมชนท่องเที่ยวอะไรนะครับพี่ขออีกรอบหนึงครับ
อ่าบ่อเจ็ดลูกครับ
บ่อเจ็ดลูกเหรอโอเคครับแล้วนอกจากนี้มีที่ไหนอีกไหมครับที่พอจะไปต่อจากปราสาทหินพันยอดได้ครับพี่
ครับ อ่ามีเวลาถึงสี่ชั่วโมงครับ
อ๋อโอเค
เพราะว่าเวลปราสาทหินพันยอดบางครั้งอาจจะใช้เวลาครึ่งวันหรือว่าบางครั้งอาจจะใช้เป็นหนึ่งวันเลยครับ
อ๋อเพราะ
เพราะว่า เพราะว่าผมจะมีโปรแกรมต่อก็คือหมายว่านั่งเรือไปปราสาทหินพันยอดเสร็จแล้วก็จะพาไปบริเวณ หัวใจมรกตเมื่อสักครู่นี้ครับแล้วก็จะ
อ๋อ
ไป อ่าศาลามังกรศาลามังกรนี้อาจจะเป็นศาลามังกรอีกตัวหนึงครับที่อยู่หอเจ็ดลูก
อ๋อ โอเคครับแล้วถ้ำภูผาเพชรนี่คือแบบหนึ่งถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยเหรอครับพี่
ครับใช่ครับ
อ๋อใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่น่าจะเออคือ เขาเปิดทุกวันไหมครับพี่
อ่าเปิดทุกวันครับแต่ว่าถ้าเป็นในช่วงฤดูฝน
อ๋อ
นักท่องเที่ยวอาจจะไม่ค่อยนิยมเข้าไปเพราะว่าเมื่อเข้าไปข้างในนะครับจะมีอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นไม่สบายได้ง่าย
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นช่วง